สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ลูกค้านำ Toyota Yaris ปี 2016 คันนี้นะครับ มาติดเป็นตัวของหุ้มเบาะหนังแท้ 50%แล้วก็ตัวของ พรม 5D นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างเผื่อจะเป็นตัวอย่างให้แค่หลาย ๆ คนนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อย จะสังเกตได้ว่าตัวของหุ้มเบาะนะครับเป็นดำตัดแดง ตัวของพรม 5D นะครับก็เป็นดำตัดแดงลงตัวกันมากๆนะครับ แล้วทำให้โทนในรถนะครับไปในแนวทางเดียวกันทำให้สวยมากยิ่งขึ้น หุ้มเบาะตัวนี้นะครับเปลี่ยนจากหุ้มเบาะผ้านะครับเป็นหุ้มเบาะหนัง 50% หุ้มเบาะหนัง 50%คืออะไรนะครับ หน้าสัมผัสของเขาทั้งหมดนะครับจะเป็นหนังแท้ 50%ส่วนหลังเบาะนะครับจะเป็น PVC แบบนี้นะครับจะได้งบที่ประหยัดลงมานะครับ แถมได้ความนุ่มสบายและความกระชับได้อย่างเต็มที่นั่นเอง รวมไปถึงหุ้มพวงมาลัยด้วยนะครับ ส่วนพรม 5D นะครับจะสังเกตได้ว่าตัวนี้นะครับเราเลือกเกรดพิเศษเลยหนา 13 มิลหนัง PU ข้างในเป็น XPE จะสังเกตได้ว่ากดขึ้นมาแล้วมันให้เนื้อที่แน่นมากๆทำให้เวลาเราเจอรองเท้านะครับหรือเจอตัวของ อะไรที่มันมีความคมนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้ขาดยากมากยิ่งขึ้น ไม่เก็บน้ำไม่เก็บกลิ่น ไม่เก็บฝุ่นนั่นเองสำคัญมากๆครับ การติดตั้งนะครับมี 3 ส่วนด้วยกันจะมีตีนตุ๊กแกหนามเตย แล้วก็จะมีตัวของกิ๊บล็อกแบบนี้นะครับ สามารถขัดได้แบบนี้เลยทำให้พรมนะครับไม่ขยับนั่นเอง อันนี้เป็นอีกหนึ่งความปลอดภัยนะครับ ที่เราควรคำนึงถึงนะครับ แม้พรม 5D หน้าตาจะเหมือนกัน แต่เราติดออกมาแล้วนะครับ บางตัวไม่มีมันมีการขยับได้มันไม่ปลอดภัยนะครับ แนะนำเลือกตัวที่มันดีเน้นความทนนะครับ ตัวนี้เป็นหนัง PU นะครับทำให้อายุการใช้งานปกติ มันอยู่ที่ 1 ปี ตัวนี้อยู่ที่ 3 ปีขึ้นไป ส่วนเบาะหลังนะครับ ดูมุมกว้าง เป็นแบบนี้เลยสวยมากๆครับ แล้วก็ดูลงตัวมากๆครับ นุ่มนะ เอาจริงๆ ผมลองนั่งดูแล้ว นี่ พรม 5D ก็เก็บทุกจุดนะครับ ตรงไหนที่เป็นกำมะหยี่ก็เก็บให้ทั้งหมดเลย รวมไปถึงข้างใต้เบาะนี้ด้วย จะสังเกตได้ว่าเบาะข้างหลังตัวนี้นะครับ มีกระเป๋าอีกด้วย กระเป๋าตัวนี้นะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ แบบนี้เลย เก็บของได้เลยนะครับ แล้วก็ ไร้รอยต่อนะครับ จะสังเกตได้ว่าไม่เห็นผ้าเดิมหรือไม่เห็นเบาะเดิมเลยนะครับ แทบจะจำไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูชิ้นหลังกันบ้างนะครับ นี่ หุ้มเบาะหุ้มทุกจุดจริง ๆทำให้มันสวยงามออกมาแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบงานติดต่อร้านธวัชชัยนะครับ ผมพยายามจะอัปเดตในคลิปในทุกๆวันนะครับ ว่ารถคันนี้แต่งแล้วเป็นตัวอย่างให้ใครได้บ้างนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชม ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมาก ขอบคุณจริง ๆ ครับ